มาออกแล้ว คาราเน มูนแมกเนตเป็นตัวนำสเปดคิงที่สอง ดากันโฟลที่สาม มรกตสยามที่สี่ พี่ใหญ่ที่ห้า ที่โค้งไปสามมูนแมกเนตเป็นตัวนำ พี่ใหญ่ที่สอง คุณสาวิตรีที่สาม อาทอที่สี่ ที่โค้งไปสองออกทางตรง มูนแมกเนตยังคงเป็นตัวนำอยู่ ขณะนี้มูนแมกเนตเป็นตัวนำ พี่ใหญ่ที่สองคุณสาวิตรีที่สาม ขณะนี้มูนแมกเนตเป็นตัวนำพี่ใหญ่เริ่มเลยข้างนอกขึ้นมาแล้วพร้อมด้วยวงเดินอีกตัว มาออกแล้ว คาราเน มูนแมกเนตเป็นตัวนำสเปดคิงที่สอง ดากันโฟลที่สาม มรกตสยามที่สี่ พี่ใหญ่ที่ห้า ที่โค้งไป สามมูนแมกเนตเป็นตัวนำ พี่ใหญ่ที่สอง คุณสาวิตรีที่สาม อาทอที่สี่ ที่โค้งไปสองออกทางตรง มูนแมกเนตยังคงเป็นตัวนำอยู่ ขณะนี้มูนแมกเนตเป็นตัวนำ พี่ใหญ่ที่สองคุณสาวิตรีที่สาม ขณะนี้มูนแมกเนตเป็นตัวนำพี่ใหญ่เริ่มเลยข้างนอกขึ้นมาแล้วพร้อมด้วยวงเดินอีกตัว ขณะนี้มูลแมกเนตเป็นตัวนำ พี่ใหญ่ที่สองคุณสาวิตรีที่สาม ขณะนี้มูลแมกเนตเป็นตัวนำพี่ใหญ่เริ่มเลยข้างนอกขึ้นมาแล้ว พร้อมด้วยวงเดินอีกตัว